สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่กลับไปนั่งสำรองเดวิดมอยเสียดายลินการ์ดได้ลงเล่นแมนยูน้อย เสียดายได้เล่นน้อยเดวิดมอยนะครับกุนซือเวสต์แฮมยูไนเต็ดระบุเสียดายสุดๆที่เจสซี่ลินการ์ดไม่ค่อยได้ลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเท่าที่ควร แต่เสริมว่าลูกทีมของตนแสดงให้เห็นแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับว่ายังสามารถทำงานอย่างสุดยอดได้แม้ว่าลินการ์ดจะไม่ได้อยู่กับทีมก็ตาม เดวิดมอยนะครับผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์ลีกกล่าวว่ารู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่เจสซี่ลินการ์ดไม่ค่อยได้ลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเท่าที่ควรในซีซั่นนี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนลินการ์ดย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นกับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวหลังจากที่เขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทัพปีศาจแดงได้ซึ่งแข้งในวัย 28 ปีก็ทำงานโดดเด่นอย่างมากด้วยการทำไปถึง 9 ประตูจากการลงเล่น 16 นัดในลีก ที่จริงเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเคยคิดที่จะดึงลินการ์ดไปร่วมทีมแบบถาวรเหมือนกันแต่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลือกที่จะเก็บเขาไว้ใช้งานอย่างไรก็ตามกลับกลายเป็นว่าลินการ์ดณตอนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกแม้แต่นัดเดียวโดยถ้าคิดเป็นจำนวนนาทีที่เขาได้ลงเล่นในลีกมันก็อยู่ที่ 88 นาทีเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้มีข่าวลือว่าเจ้าตัวเล็งที่จะบอกลาทีมในอนาคตและขุนค้อนก็เป็นทีมที่มีข่าวกับเจสซี่ลินการ์ด เดวิดมอยนะครับเปิดเผยว่าอันที่จริงผมก็ไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเขาได้มากนักหรอกเพราะเขาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของผมเลยที่จะพูดเกี่ยวกับเขาแต่ตอนที่เขามาอยู่กับเรานะเขาเล่นได้ดีมากๆเจสซี่รู้ดีว่าทุกคนที่นี่คิดยังไงเกี่ยวกับเขาถ้าเขาจะพูดว่าอะไรที่ผมรู้สึกผิดหวังแทนเจสซี่ก็คงเป็นเรื่องที่เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆแต่กลับไม่ค่อยได้ลงสนามมากเท่าไหร่นัก ก็มีส่วนช่วยเราอย่างมากในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนแต่คุณก็ต้องให้เครดิตกับนักเตะทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยแหละครับทุกวันนี้พวกเขายืนหน้าต่อไปได้แม้ว่าไม่มีเจสซี่ลินการ์ดอยู่ด้วยก็ตามหลายคนอาจจะคิดว่าเจสซี่สร้างความแตกต่างได้ตอนมาเล่นที่นี่แต่นักเตะหลายคนของเราก็เดินหน้าและยกระดับไปอีกขั้นถึงกระนั้นผมก็บอกว่าเจสซี่มีส่วนอย่างมากอยู่ดีนะครับ กระฉูดแน่สี่แข้งแมนยูเตรียมเฉิดฉายในยุคของราล์ฟ รังนิก คาดการณ์สี่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเฉิดฉายและระเบิดฟอร์มสุดขีดในยุคของการคุมทีมราล์ฟ รังนิก ความเคลื่อนไหวหลังจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรในอย่างศึกเวทีพรีเมียร์ลีกประกาศแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกอดีตเทรนเนอร์ของอาบาริซิกเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวด้วยสัญญาจนจบฤดูกาลนี้พร้อมกับตำแหน่งที่ปรึกษาไปอีก 2 ปี การเข้ามาของราล์ฟ รังนิกที่ชื่นชอบนักเตะที่มีความขยันเล่นเกมรุกได้ดีน่าจะทำให้นักเตะของปีศาจแดงหลายคนมีโอกาสได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเริ่มต้นที่ตำแหน่งแบ็คขวาดิโก ดาโลฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติโปรตุเกสที่แทบไม่ได้โอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของอดีตกุนซืออย่างโอเลกุนนาร์ โซชาคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้เฉิดฉายแสงสักทีนะครับด้วยสไตล์การเล่นเกมรุกที่ดุดันต่างจากอารอนวานปิสกาแบ็คขวาตัวจริงที่มีจุดเด่นในการเล่นเกมรับแถมยังพักหลังๆมานี้ฟอร์มก็ไม่เคยดีทั้งเกมรุกและเกมรับอีกต่างหากดังนั้นเชื่อว่าดาโลน่าจะได้พิสูจน์ตัวเองแบบเต็มๆในยุคของรังนิก คนที่2ก็คือจาดอน ซานโชรังนิกเคยพูดถึงซานโชเมื่อปี 2020 แต่ตอนนั้นยังเป็นนักเตะดอร์ทมุนด์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าซานโชจะเป็นหนึ่งนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดนักเตะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะสุดท้ายเขาก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลแถมในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดรังนิกยังเปิดเผยเองด้วยนะครับว่าพยายามคว้าตัวซานโชตอนที่ตัวเองยังเป็นกุนซืออาร์บี ไลป์ซิกและตอนนั้นซานโชอายุเพียงแค่17 ปีแต่สุดท้ายนักเตะก็เลือกย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ดังนั้นเชื่อเลยว่าซานโชจะเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของปีศาจแดงของราล์ฟ รังนิกอย่างแน่นอน คนที่ 3 คือเฟรสกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลที่ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้บางครั้งก็ดีผิดหูผิดตาบางวันก็ทำพลาดจนแฟนบอลหัวเสียหรืออย่างนั้นล่าสุดกับอาร์เซนอลก็ได้รับทั้งคำชมและคำด่าเพราะดันทำเรื่องดีและเรื่องแย่ในเกมเดียวกันซะอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเชื่อว่าเฟรดจะยังคงยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของราล์ฟ รังนิกด้วยอย่างแน่นอนด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทช่วยในเกมรับและเกมรุกนั่นเองส่วนคนสุดท้ายคนที่4คือดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์ที่เจอช่วงเวลาอันยากลำบากภายใต้การคุมทีมของโซซาไม่ว่าจะทำได้ดีทุกครั้งเมื่อมีโอกาสอันน้อยนิดในการลงสนามก็ตามแต่เชื่อว่าในยุคของรังนิกจะเป็นเวลาที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวด้วยสไตล์การเล่นอันดุดันเข้าบอลไม่กลัวเจ็บแถมยังมีการจ่ายบอลแบบเหนือชั้นเป็นอูลับเล่นบอลรวดเร็วฉลาดเล่นในหลากหลายตำแหน่งขยันไล่บอลสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษดีๆและน่าจะเข้ากับแผนการเล่นของราล์ฟ รังนิกได้ไม่ยาก นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นสรุปข่าวรอบเย็นวันที่ 4 ธันวาคมครับ